สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง 88 เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 ที่ดินสวย ทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย 88 วันนี้พี่มินพามาอัปเดตยามเย็น อันนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้วัดป่าคลอง11เนี่ยประมาณครึ่งกิโล แล้วก็เราเข้าเคลียร์ลิงถมดิน อันนี้ของ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยของ11นะ เป็นพื้นที่ที่สวยงามแล้วก็ แปลงแรกเนี่ยจะติดกับถนนสองด้านนะนั่นด้านหนึ่งอันนี้ด้านหนึ่งถนนสาธารณะเนี่ยกว้างมาก ใครที่สนใจที่ดินขนาด100 ตารางวาขึ้นไปจนถึง100 กว่าตารางวาตอนนี้เรา ล้อผังอย่างชัดเจนว่าตารางวาละเท่าไรแปลงละเท่าไรเนี่ยเราก็มาเคลียร์ลิงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอเคาะราคา ใครที่สนใจที่ดิน ในแนว ส่วนเกษตรหรือจะทำธุรกิจก็ยังได้นะ เพราะว่ามันติดกับถนนแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้จอดรถได้อะไรได้ ถ้าใครที่สนใจที่ดินคลอง11ใกล้วัดป่าคลอง11ก็โทรมาหาพี่มินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพี่มินจะพามาอัปเดตราคาที่ชัดเจนอีกคลิปหน้า วันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ